Hello everybody สำบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนจ้า Hello 大家好 อยากกินต้มกำปอปอละ กำปอปอเลย食飯啦。 มาเด้อจ้า Come to join with Team Grandma. Today gonna have spicy food. <laughs> Spicy food. Always eat spicy food. มาเด้อจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้ะ กินข้าวน้ำพริกกะปิกับอันมะละกอต้ม แล้วก็มีน้ำแกงอ่อม แกงอ่อม แกงอ่อมมะละกอ มาเด้อจ้า มากินข้าวเด้อ มากินข้าวด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน มาเด้อจ้า น้ำพริกกะปิ 食辣椒醬， <laughs> 辣椒醬撈飯啦大家。 แซ่บ อร่อย อร่อยมาก น้ำพริกแซ่บแซ่บ น้ำพริกกะปิ มะละกอต้ม แล้วก็แกงอ่อม มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน 你哋一齊食啊！蝦醬、辣椒蝦醬同埋木瓜，烚咗木瓜，同埋啲寮國湯，好好食啊！辣嘅。 แซ่บ อร่อย กินน้ำพริกก่อนเด้อ เดี๋ยวให้กินแกงทีหลัง มะละกอต้ม ที่ฮ่องกงอากาศเริ่มหนาวแล้วจ้า มันหนาวก็หนาวแบบกะทันหันนะ เมื่อวานก่อน 29 องศา มาเมื่อวานกับวันนี้ 14 องศา มันหนาวแบบกระทันหัน ตั้งตัวไม่ติด ก็หนาวก็ปุ๊บปั๊บมาเลย 天氣前日，前日仲29度啊，琴日咧14度，今日都14度，今日咧10度啊，今日14度，就凍就話凍啦。癲㗎個天氣，個人都會癲啊！ <laughs> 天氣唔正常啊，個人都會癲。อากาศมันเปลี่ยนน่ะ คนก็เปลี่ยนเหมือนกัน อารมณ์เปลี่ยนไปเหมือนกัน แซ่บจ้า มาเด้อ กินง่ายๆ มะละกอต้ม พริกกะปิ ไงอีกหน่อยนึงอ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ฉันก็ลืมอีกแล้ว 今日幾多號我都唔記得啊。 วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ ลืมนะ ลืม ลืมวัน ไม่รู้วันนี้วันอะไรก็ไม่รู้นะ วันนี้วันอาทิตย์หรือวันจันทร์ละวันเนี้ย โอ้ย ลืม ลืมพี่น้อง 今日幾多號我都唔記得，星期幾我都唔記得。究竟今日星期日啊，星期一啊，幾多號啊？今日我唔記得咗啊！一陣去睇先，去睇個電話先得。 <coughs> เดี๋ยวกินเสร็จจะไปดูวันที่ ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ ไม่ใช่อะไรหรอก ฉันจะทำแกง จะทำกับข้าวใส่บาตร ตกลงแล้ววันนี้วันอาทิตย์หรือวันจันทร์ล่ะในวันเนี้ย เพราะวันอังคารฉันต้องไปใส่บาตรไง จำไม่ได้จ้า I don't remember what day today, I forget.
After eat, let me see. Today, Saturday or Monday? I don't know. 唔記得。星期幾啊？幾多號都唔記得。มันว่ามันจะลืม มันก็ลืมไปเลยนะพี่น้อง มันก็สมองนะ มันจะเรื่องอะไรแล้ว ลืมวัน วันนี้วันอะไรเนาะ <coughs> น้ำพริกก็เผ็ด เนื้อกินเผ็ดไม่ค่อยได้ กินแกงอ่อมก่อน อร่อย <laughs> อร่อย อร่อยแกง กินนิดๆ หน่อยๆ ก่อน เดี๋ยวจะไปกินซูชิ 4-5 โมงเดี๋ยวจะไปกินซูชิ ไปกินอาหารญี่ปุ่น กินแค่นี้ก่อน 食係咁多先啦。
กินพออิ่ม ลดน้ำหนัก อ้วนเกิน กินพออยู่ได้ 食少少可以生存就得㗎啦，唔好食太多，留返下一餐食啦。เอาไว้เรากินมื้อหน้าก่อน มื้อนี้กินแค่นี้ก่อนจ้า นิดหน่อยเด้อ กินน้อยลงหน่อย ลดน้ำหนักจ้ะ พยายามลดน้ำหนักให้ได้ เดี๋ยวไปหาหมอแล้ว โอเคจ้า มาเด้อจ้า สำหรับใครวันนี้วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกัน Happy Birthday สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ ขอให้เป็นมหาเศรษฐี คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนา ชีวิตมีแต่ความสุขจ้า 嚟啦，邊個今日生日，祝你生日快樂，Happy Birthday 啦！身體健康啦，樣樣好，至緊要開開心心啊大家。好啦，再見啦，拜啦จ้ะ 拜拜。